อืม บัวพอลมแล้ว บัวจะจับนิ้วพ่อไหมลูก เออ พ่อยอมแล้วลูก อืมมาบอกลีลามากไป asia ยางโยโกฮาม่าอย่างดีเลยนะ โยโกฮาม่า อืมไปละตาม style เขา style บัวบาน หืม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  หืมหืมหืม เดี๋ยว แปดโมงผ้าชื่นไปหมดนะ โอ้โห ชื่อเองนี่โยนแม่นนะ เฮ้ย อืม อืมอืม อืมอืม อีแทงเออ อีแทงเออ อีแทงอีแทงเออ เออ โยนโยนเล่นสบายใจ นี่ เท ชื่นหมดรอยเก็บตกนะครับ เฮ้ยบัวพอพ่อมาเล่นลูก ตกใจหมด อืมอืมอืม แปดโมงเด้อ แปดโมงอุบุญ
หวานเหรอมันหวาน เอาอะไร เขาแบ่งกันคนละอันเราเอาอะไร ผมขายต่อให้เดี๋ยวผมขายต่อให้มา โอ้โห
อาชีพ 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 อืม อืม อืม
เอาเดี๋ยวเราใส่ก่อนนะ ว่าคนกรอบอ่ะ หนึ่งครึ่งอ่ะเขาให้ที่มันได้รัก
เตะ นี่ใครมาหาเรื่องผมจะเตะ จัดการอย่างเงี้ยแหละอืม
เนี่ยมันเนี่ยรักเยี่ยงนะ มัน
เฮ้ยเฮ้ยโนทำอะไรอ่ะ โนปีนคอกแล้ว บอกยางรถไม่ค่อยมัน เตะคนเลยไหมลูก
มันเนี่ยรักมันเนี่ยรักเนี่ยลาบันครั้งตุละ
ไม่ไม่ดีไม่ดี นิสัยไม่ดีลูก
หนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่ง
อืมอาชีพนอน ชีพนอนนอนมีแหง แล้วก็ดูเขาทุกวันนะครับดูวนไปวนมาอยู่อย่างนี้แหละตื่นเช้ามานะ ไม่ค่อยมีอะไรใหม่หรอก พาเขาไปนู่นไปนั่นไปนี่บ้างนะครับ อืม อืมอืม อืมอืม อืม ดูบัวสิ คึกเชียร์ เออโยนแรงไปแล้วมันก็หายหรอก พี่โจตื่นสาย เฮ้ย บัวบานตื่นเช้าทุกวันเลยนะ โดยเฉพาะเสือน้อยตื่นเช้าทุกวันเลยเอ้ยเสือใหญ่ แต่ก่อนบอกว่าอยากชื่อเสือน้อยเพราะมันดูน่ารัก แต่มันมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ต้องเป็นเสือใหญ่นะ อืม ความสุขของบัวบาน หือหือหือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืมอืม อืม อืม เห็นเสือหมอบอย่าคิดว่าเสือว่าย เป็นเสือซ่อนลายเสือซ่อนเล็บอะไรก็ว่าไป แม่แม่รอแปดโมงนะครับแปดโมง แปดโมงก็จะไปแล้ว ชื่นชื่นชื่นไปแล้ว ชื่นบอกเดี๋ยวกินอยู่เฮ้ย ชื่นเหมือนเจ็บขาเลยวะ สังเกตเดี๋ยวเรา ต้องดูตอนเดินนะเจ็บขาเฮ้ยเอาไปไฟบนหูเฮ้ยเฮ้ยหูฉีกได้ไหมลูก ไอเดีย เจ็บขาป่ะเบิ่งว่ะ คือคือเจ็บขาแต่กะจังไดดอก เหมือนนะเหมือน หูฉีกไม่รู้เรื่องเลย เอาไว้ให้คุณตาฉีกคนเดียวพอ ต้องเอามาให้ยางรถหรอกอืมอืมอืม เฮิบเฮิบโอ้ เล่นคักแท้บักบัว อืม อืมอืมอืม เราจะใส่ชุดฟลามิงโก้ไปนะครับ ใส่ชุดฟลามิงโก้ โอ้โหมันโย่จริงๆ บัวบอกอะไรวะ ตกลงผมเป็นตัวตลกเหรอ ทำอะไรก็มีแต่คนหัวเราะ ผมเป็นพระเอกนะครับ รูปหล่อด้วย ที่สุดในกองถ่ายส้มเขียว เดี๋ยวก็มีพระเอกเบอร์สองมาแล้วลูก เพิ่มพูนมันจัดให้ชื่อบัวแล้ว บัวอะไรดี ไม่เอาดีกว่ามันจะมันจะซ้ำตระกูลบัวนะ อืมอืม สิบอกไปดูเด็กน้อยช่องแปดดีกว่า บัวเพิ่ม บัวหลวงบัวหลวงมีอะไรบัวเพิ่มบัว ดื้อ บัวมึนบัวยังกระบาลไป อืม อืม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  เล่นงา อืม เล่นอย่างนี้นี่ไม่มีงาสึก แอบไปดูควายมา ค่อยเสียค่อยเสียค่อยเสีย เฮ้ย โอ้ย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 โอ้โหมีความสามารถพิเศษครับสามารถ ทรงตัวได้ ปาดู เอฟ ซี เอฟ ซี ดูหมาบ้านผมนะ ถ้าเอามีตังออกนี่คืออันนี้คือหมาบ้านผมนะ แก๊งบัวผมนะโอ้โหมีตังถ้ามีตังมาหนึ่งสองสามสี่โอ้โห สุดยอด เตะเตะเตะ บัวแน่นๆดีจ้ะ อืมตดแตกครับเล่นไปเล่นมาตดแตก หู อืม ไอ้เหี้ยไอ้หมาป่ะ หมาหาไม่ไงแต่กูเตะเลย เชฟนี่มันไส้หมา ขอทักท่าได้ไหม อันนี้เนี่ย โอ้ หาเรื่องอะไรมา กัดก่อน เฮ้ย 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 หมาตีกันแล้วพี่น้อง เฮ้ย นี่ บัว เฮ้ย บัว หมาหยอกกัน ไปขอเล่นด้วยกับหมาได้ไหม คุณตากำลังมา ไม่มาหรอกครับ หยอกกัน หยอกกัน แทง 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 เอาครับแม่บ้านกำลังทำกับข้าวอยู่ อืออืออือผมจะตั้งกล้องไว้ให้ เอฟ ซี ดูนะ เฮ้ย บัวบัว ฝากกดตับตะไคร้ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยผม สวัสดีครับ